ค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่ถนน ศรีสะเกษกันทรลักษ์นะคะ ทางเข้าศรีสะเกษค่ะ วันนี้ขวัญ ก็จะพาไปชมที่ดินสวยๆนะคะ ในส่วนตรงนี้มันจะเป็นบริเวณของบ้านกุดโง้งนะคะเขตที่ดินจะพาไปชมเนี่ยมันเป็นเขตเทศบาลค่ะ ถนน 221 นี้ก็ค่อนข้างมีความเจริญเยอะมากเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นปั๊มค่ะ แล้วก็พอเราเลี้ยวเข้าไปในซอยเนี่ยชุมชนกุดน้ำใสตรงเนี้ย นะคะ ถัดจาก บริเวณตรงนี้ไปไม่ไกลนะคะ ถนนเส้นนี้มันเป็นถนนวงแหวนรอบนอกของจังหวัดศรีสะเกษซึ่งกำลังจะมีโครงการก่อสร้างนะคะ วงแหวนรอบนอกเพื่อที่จะลดความแออัดของการจราจรเส้นที่2นะคะ บ้านกุดงงนนเจริญหนองสาซึ่งโครงการทั้งหมด 3.5 กิโลเมตรนะคะ ถนนตรงนี้ในปีที่ผ่านมามันจะมีน้ำท่วมนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ห้วยนะคะ เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นน้ำท่วมอยู่นะ แต่การถมจะถมขึ้นสูงกว่าบริเวณตรงนี้ค่ะ นะขวัญจะพาไปชมนะคะเนี่ย ตรงนี้มีการวัดรังวัดเรียบร้อยแล้วค่ะว่ามันจะถมถึงบริเวณเท่าไหร่แล้วส่วนที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะคะ ที่เริ่มขยายออกมาแล้วนะคะสำหรับ บ้านกุดงงนะคะ ถนนเป็นถนนคอนกรีตอยู่ แล้วก็มีเสาไฟฟ้าแรงสูงซึ่งถูกวางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะสั่นนิดนึงเนาะแต่ว่า อยากให้ทุกท่านได้ชมพื้นที่ที่แบบว่าเป็นความเรียวค่ะ ว่า มันมีถนนตัดผ่านนะ แล้วก็บริเวณบ้านกุดงงนี่ค่อนข้างเจริญมากเลยนะคะ ทุกท่าน มีตลาดทุกเย็นเลยค่ะ เป็นตลาดขายอาหารนะคะ มีร้านเหมือนร้าน 20 บาทค่ะ มีคาแคร์มีเต็นท์รถ มีร้านนวด มีร้านกาแฟ แล้วถัดเข้าไปข้างในก็มีร้านขายยา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล แล้วก็มีตลาดนะคะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ซึ่งเป็นตลาดขายของนะคะ ที่เป็นเหมือนตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ขวัญพาเข้ามานะคะ ไกลก็ เกือบแบบว่าเกือบ500-600 เมตรได้นะคะ ชุมชนจะเป็นชุมชนที่เป็นชนบทอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะ เนี่ย คือมันก็ไม่ได้ไกลมากจากความเจริญค่ะเนาะ เนี่ยเราก็ไปเรื่อยๆ ตรงนั้นน่ะจะเป็นแบบโรงงานผลิต ผลิตเส้นนะคะ เนี่ยเส้นหมี่เส้นนั่นเส้นนี่นะคะ เนาะ เราเห็นเนี่ยใกล้ๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ย อ่ะ ก็จะมีสวนยางพารานะคะ มีความเป็นชนบทค่ะ ไม่ใช่สังคมเมืองนะคะ นี่เนาะ เนี่ยหมู่บ้านนะคะ เราจะไปเลี้ยวตรงซอยตรงนี้ค่ะ ซอยที่ชื่อว่าซอย มาลาสุขใจให้เราเลี้ยวขวาเข้าไป ถนนที่ทางจะเป็นทางเข้าจริงๆเนี่ยจะเป็นถนน สาธารณประโยชน์อยู่นะคะ แต่ว่าเมื่อมีโครงการวงแหวนรอบนอกในการสร้าง ถนนที่เป็นวงแหวนรอบนอกเพื่อเลี่ยงเมืองอะนะคะเส้นที่2ของจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยอย่างไรเสียไม่เกิน 2-3 ปีข้างหน้า ถนนคอนกรีตจะเข้ามาแน่นอน จากระยะทางทางเลี้ยวซอย ลึกเข้ามาตรงนี้นะคะ ประมาณ 200 เมตรได้ อันนี้คือพามาชมให้ทุกท่านได้เห็นว่าโอ้พื้นที่นะ มันมีทางเข้านะ มีน้ำมีไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ สวนก็เป็นสวนแบบว่าชาวบ้านนะคะเนี่ยสวนตรงนี้จะเป็นสวนของอาจารย์เกษียณ นะคะ พื้นที่ก็เนี่ยมีวัวนะคะ มีเลี้ยงวัวมีนั่นนี่นะคะ หมู่บ้านบ้านคนนี่เพื่อนบ้านมีนะคะ เขาขุดโคกหนองนาไว้แล้วตรงนี้เพื่อนบ้านแล้วส่วนของที่ดินนะคะ ที่จะพามาชมก็ เนี่ย สวัสดีค่ะ แฟนๆชาวที่ดินดีบายพี่ขวัญนะคะ วันนี้พามาอยู่ ที่ บ้านกุดโง้งค่ะตำบลพลขาอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้ก็พามาชมที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงค่ะเดี๋ยว โอ้โห ต้นหญ้านะคะที่พลิ้วไหวค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นอากาศดีๆใกล้ๆเมืองเลยนะคะ พื้นที่ที่แบบว่าเราสูดอากาศได้เต็มปอดของเรานะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากเมืองมาก จริงๆตรงนั้นน่ะจะมีเป็นพิกัดของโรงงานอุตสาหกรรม แต่ว่ามันไม่ได้ใกล้ ที่สำคัญคือตรงนี้เราก็มีเพื่อนบ้านดูโคกหนองนานะคะ ของเพื่อนๆของเพื่อนบ้านของเราค่ะ ที่จับจองไว้แล้วแล้วมาขุดไว้แล้ว แล้วก็ล้อมรั้วลวดหนามส่วนใหญ่พื้นที่ตรงนี้จะมีเพื่อนบ้านหมดแล้วนะคะ ถนนนะคะสาธารณประโยชน์ เส้นนี้มันจะไปเชื่อมระหว่างบ้านกุดโง้งบ้านหนองยางนะคะ ที่จะเป็นทางที่เป็นทางลัดนะคะไม่ต้อง ใช้ระยะทางมากเกินไปในปีถัดๆไปก็จะมีทางคอนกรีตนะคะ ตัดผ่านเรียบร้อย ทุกท่านคะก็ขออนุญาตนำเสนอพื้นที่ที่ มีอากาศดีๆนะคะ ที่จะแบบ สูดเข้าปอดของเราอีกทำเลหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขวัญจะพาชมเลยนะคะว่าพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ เป็นเหมือนแบบว่าถุงเงิน รูปลักษณ์นะคะ ปากเนี่ยค่อนข้างแคบค่ะนะคะ คือ พื้นที่นะคะหน้ากว้างที่ติด ถนนสาธารณประโยชน์ 70-80 เมตรนะคะ นะ ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยนะคะมีบ่อน้ำเรียบร้อยนะคะ ตัวในพื้นที่นี้ก็มีบ่อน้ำเช่นกันนะคะ แล้วก็ มีถนนที่เชื่อมระหว่างที่ดินสองแปลงซึ่งแยกแปลงนะคะ ถนนที่จะเข้าไปตอนลึกเนี่ยเราสามารถที่จะ ขุดให้มีขนาดที่กว้างขึ้นได้ ซึ่งระยะกว้างประมาณ 3 เมตร เศษ 3.5 เมตรนะคะ เท่าๆกันกับถนนตรงนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็มีหลักเขตแดนฝังไว้ชัดเจนค่ะ ต่อไฟง่ายนะคะ เสาไฟนะคะ นั่นน่ะ1ต้นนะคะ แล้วก็ผ่านมาเนี่ย1ต้น บริเวณต้นไม้ตรงนั้นคือ เนี่ยตรงที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็คือ บริเวณที่มี บ่อน้ำนะคะ ขุดไว้1บ่อ ดูบรรยากาศของธรรมชาตินะคะ ที่ไม่ไกลเมืองมากนักค่ะ ขับรถมาจากถนน ตรง เส้นหลักนะคะ ไม่ไกลนะคะ 200-300 เมตรเข้ามาก็จะเจอแล้วนะคะ ที่ดินเนี่ยทางเจ้าของแจ้งมาว่าน้ำไม่ท่วมค่ะ ทุกท่านตรงนี้เป็นหลักเขตแดนนะคะ ขวัญจะปัก Google Earth ไว้นะคะให้ทุกท่านดูพิกัดด้วยนะคะ จ้าเอ๋สวัสดีค่ะว่าไง สวัสดีค่ะ <laughs> หิวใช่ไหม <laughs> คนนี้เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มาขวัญมาน่ะเขาเห่าค่ะ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วเพราะว่าขวัญให้ขนมเขาทาน โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเดินรีวิวกันไปเรื่อยๆค่ะ ลักษณะพื้นที่เนี่ย ฝั่งนั้นนะคะจะเป็นทางเลียบทางโค้งมาสวยมากนะคะ คือ มองดูแล้วฝั่งนี้ดูจะสวยกว่านะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันโค้งมาสวยมาก คือถ้าเราได้บ้านนะคะ มีบ้านเป็นบ้านของเราเองเรามาทำเนี่ย บริเวณตรงนี้จะเป็นบริเวณที่แบบ ตรงหน้าเข้ามานะคะ ขับรถเข้ามานี่เจอแล้ว ตั้งอะไรไม่สวยๆเด่นเตะตานะคะ เป็นบริเวณที่ฮวงจุ้ยดีนะคะ เปิดหน้ารับโชคอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือด้วยความที่ ติดถนนแคบแล้วก็มีรูปที่เป็นการขยายกว้างออกมานะคะ ลักษณะก็เป็นเหมือนถุงเงิน นะคะ เป็นเหมือนถุงเงินรับโชครับทรัพย์ใครมาอยู่ก็จะโชคลาภวาสนาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าของนะคะมีที่ทั้งหมด10ไร่ค่ะ แต่ ท่านบอกว่าจะขายเป็นแยกแปลงก็ได้นะคะ แยกแปลงนะคะ ก็อาจจะต้องบวกค่าแบบว่า การรังวัดที่ดินการแยกโฉนดอะไรเพิ่มเติมนะคะโดยที่นะคะขั้นต่ำก็คือ1ไร่นะคะเยอะกว่านั้นก็ได้นะคะแล้วก็ จะยกทั้ง10ไร่เลยก็ได้ให้ราคาพิเศษนะคะที่พื้นที่ตรงนี้เป็นโฉนดนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นที่นาแต่ปีหน้านะคะราคาพุ่งแน่นอน นะคะราคาพุ่งแน่นอนค่ะทำเลนี้ค่ะทุกท่านนะคะเพราะนะคะแถบที่ดินแถวโนนเจริญเนี่ยไอ้ส่วนที่ติดกับ ถนนนะคะเส้นรอบเมืองเส้นที่2เนี่ยอยู่ที่2ล้านกว่านะคะถมแล้วตัวเนี้ย เข้ามาไม่ไกลถ้าไม่เลือกช่วงนี้นะคะ ไม่ลงทุนช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น่าเสียดายที่สุดดูนะคะ จะเห็นว่านะคะ บริเวณพื้นที่เนี่ยจะเป็น ซิกแซกมานิดนึงค่ะแต่ว่าสวยค่ะทุกท่าน ค่ะ มาไปเป็นเพื่อนกันโอเคนะไปพาเดินเลยค่ะแล้วก็คราวนี้นะคะบริเวณนี้จะประมาณ2ไร่ถ้าเราต้องการที่จะทำให้เกิด คูณขึ้นมาสูงนะคะก็ได้นะคะตรงนั้นเป็นหลักเขตแดนแล้วก็ซิกแซกมาแบบนี้ค่ะ นะคะสวยค่ะจริงๆคือสวยขวัญมองว่าสวยเลยค่ะเราจะทำร้านกาแฟในอนาคตนะคะ ทำมุมสำหรับปลูกอย่างอื่นๆอะไรเงี้ยอุ้ยได้หมดเลยนะคะสวยงามค่ะพื้นที่ตรงนี้สวยค่ะแล้วก็ นะคะนั่นคือนะคะบ่อ นะคะ เนี่ยกว้าง ประมาณ70เมตรได้นะคะแล้วก็ตอนลึกเนี่ย ไปละ <laughs> ค่ะเนาะ คราวนี้มานะคะ ในส่วนพื้นที่ตรงนี้ค่ะ อาจจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ก็ยังมองว่ายังสวยงามอยู่นะคะค่อนข้างสมมาตรแล้วมีส่วนโค้งที่ รับกับถนนแล้วก็วิวในการที่จะมองมาแล้วก็ขับรถผ่านถือว่าเป็นทำเลที่ดีนะคะทุกท่านนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราเดินไปนะคะ จนถึงนะคะ นี่เนาะ จากการกะระยะนะคะเราจะเห็นว่าพื้นที่คือเจ้าของแจ้งว่าน้ำไม่ท่วมนะคะตรงนี้ค่อนข้างสูงถ้าทุกท่านจะต้องการที่จะถมเพื่อที่จะสร้างบ้านนะคะเราไม่จำเป็นต้องถมสูงมากนักนะคะให้อยู่แค่ระดับเนี่ยเหมือนกันกับเพื่อนบ้านคือระดับ จากพื้นมาประมาณสัก 30-40 เซนติเมตรได้นะคะให้เสมอกันมีการขุดบ่อน้ำโบราณไว้หนึ่งบ่ออันนี้เป็นบ่อน้ำโบราณนะคะอยู่ตรงที่ต้นไม้เยอะๆเนี่ยค่ะขวัญดูแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนั้นเป็นหลักเขตแดนอีกอันนึง นี่เป็นบ่อที่สอง แต่ว่าบ่อน้ำตรงนี้เป็นบ่อตื้นนะคะ มันก็จะไม่ค่อยมีน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นบ่อตื้น เนาะ สัดส่วนตรงนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการทำนาค่ะ นาข้าวนี่แหละค่ะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นหลักเขตแดนอีกหนึ่งหลักนะคะ จะเห็นเสา ปูนที่ปักเป็นเขตไว้เนี่ยนะคะ คือหลักเขตแดน เราอยากจะมาพัฒนาอะไรก็ได้ในพื้นที่ 10 ไร่ และที่สำคัญคือ เป็นโฉนดค่ะ มันเหมาะกับการลงทุนตรงที่ถ้าทุกท่านมีกำลังนะคะ มีทรัพย์นะคะ แล้วก็ ต้องการมาใช้ชีวิตวัยเกษียณเนาะ ไม่ไกลความเจริญนะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดโง้งก็อยู่ใกล้ๆค่ะ ไม่เกิน 2.5 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็อำเภอเมืองศรีสะเกษก็ไม่ได้ไกลมากนะคะ แล้วก็โรงพยาบาล โรงเรียนนะคะ เกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำ สถานที่ซื้ออาหาร จับจ่ายใช้สอยคือทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม และมีเพื่อนบ้านที่น่ารักคือ สิ่งสำคัญนะคะขวัญให้ดูนะ เนี่ยนะคะ เป็นส่วนของ การทำข้าว นะคะ สวยงามค่ะ นะ <chuckles> เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะคะ คือพื้นที่จะเห็นว่าไม้ใหญ่นี่ไม่มีนะคะ ไม้ใหญ่ไม่มีค่ะ แล้วก็ จะเป็นพื้นที่แปลงใหญ่ๆเลยในการทำนานะคะ ยาวลงมาเลย 10 ไร่ ค่ะ ทุกคนคะ วันนี้ก็รีวิวคลิปค่ำเลย ขอบคุณทุกท่านนะคะ ดูสิคะ ขวัญไม่ควรจบใช่ไหม จริงๆแล้วคือมันก็จะมีไฟฟ้าเข้าผ่านนะคะ แล้วก็พื้นที่สวยๆนะคะ ที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ ทำเลดีๆ ถนนโค้งๆ เราจะทำประโยชน์ได้อีกเยอะ หรือว่าจะเอาไว้เป็นที่มรดกก็นะคะ 3-4 ปีข้างหน้าไม่ใช่ราคานี้แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นก็เรามาจบคลิปนะคะ การรีวิวที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ด้วยบรรยากาศดีๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วก็น้องน่ารักที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> การไปรีวิวในพื้นที่แต่ละพื้นที่ขวัญก็จะมีเพื่อนเป็นแบบว่าน้องๆแบบนี้นะคะ ก็ถ้าชอบกดไลค์ด้วยนะคะ <laughs> <laughs> สนิทกันละ ถ้าใช่ให้กดแชร์ด้วยนะคะ เผื่อว่าอยากจะรับชมในคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วก็ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วก็หากต้องการติดตามเพื่อที่จะชมพื้นที่สวยๆในจังหวัดศรีสะเกษหรือจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ในคลิปต่อๆไปก็ขอให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ และทุกคอมเมนต์ทุกก็คือกำลังใจแล้วก็คือโอกาสในการพัฒนา คลิปที่ขวัญได้ทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นกล่าวขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ